สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฝนแล้วก็รายการ AU Farm On Air เช่นเคยนะคะ วันนี้ฝนพามา on tour ที่บ้านคุณป้าอุษาค่ะ ซึ่งเป็นลูกค้าของเห็ดหลินจือแดง AU Farm นั่นเอง คุณป้าอุษาเป็นโรคเบาหวานค่ะวันนี้ฝนจะพามาสัมภาษณ์คุณป้าอุษาค่ะว่าก่อนทานแล้วก็หลังทานเห็ดหลินจือแดงของ AU Farm เนี่ยอาการของโรคเนี่ยดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงนะคะ ตามฝนมาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าอุษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ คุณป้าอุษาเป็นเบาหวานมาประมาณ 20 ปีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเบาหวานมา 20 ปี คุณป้ารักษาอยู่ที่ไหนอะคะ
โรงพยาบาลเนี่ยค่ะโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์
อ๋อ
ใช้บัตรทองป้าใช้ไม่ต้องเสียเงิน
อืม ไม่ต้องเสียเงิน
แต่รักษาก็ได้ผลนะ
รักษามา
ไม่ใช่ว่าไม่เสียเงินแล้วไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมคะดีก็คือรักษา
ดี ค่ะ
30 บาทแต่ว่าก็คือดี
ดีใช่
ยาก็ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วทำไมคุณป้าถึง รู้จักเห็ดหลินจือแล้วก็สนใจอยากที่จะมาทานเห็ดหลินจืออะคะ
เห็ดหลินจือก็ที่รู้คือเขาโฆษณาทางโทรทัศน์อ่ะ
อืมโฆษณาตามโทรทัศน์
ก็บอกลูก
ค่ะ
ว่าน่าสนนะมันอาการมัน เหมือนกับแม่ที่เป็นอยู่เนี่ย
อืมค่ะ
เขาก็ว่าเขาก็ ดูในเน็ตใช่ไหมฮะ
ค่ะพี่เปิ้ลนะคะ
เขาเลือก
ค่ะ ก็ไป search หาข้อมูล
เลือกยี่ห้อนี้
เลือกของ AU Farm ก็คือคุณป้าเนี่ยดูรายการนะคะโฆษณาทางทีวีนะคะว่าเห็ดหลินจือแดงน่าสนใจสรรพคุณเนี่ยแล้วก็ผู้ที่ทานเนี่ยเหมือนคุณป้าก็เลยมาบอกพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลก็เลยมา
<laughs> ฮะ
search หาข้อมูลนะคะในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาเจอเห็ดหลินจือของ AU Farm แล้วก็สรรพคุณความน่าเชื่อถือเนี่ยน่าสนใจก็เลยทดลองซื้อมาให้คุณป้าทานนะคะครั้งแรกในกี่กระปุกคะ
ครั้งแรกรู้สึกจะ6นะคะ
6กระปุก
เพราะว่ามันเป็น
แพ็คใหญ่
แพ็คใหญ่
อืม
แพ็คใหญ่มาแล้วป้ามาเปิดดูเนี่ยการแพ็ค อะไรของเขาคือน่าเชื่อถืออ่ะเขาแพ็คดีมาก
อืม
เขาแพ็คแบบว่า
อ๋อ
แน่นหนาแข็งแรงอ่ะ
อืม
ดูแล้วแบบน่าเชื่อถือ
อ๋อค่ะแล้วอันนี้คือทานเห็ดหลินจือติดต่อกันมาประมาณกี่เดือนแล้วคะคุณป้า 6 เดือนแล้วรู้สึกอาการดีขึ้นเนาะกระปรี้กระเปร่าอืม
6 เดือน
เรานอกจากเป็นเบาหวานแล้วเป็นโรคอะไรเพิ่มไหมคะหรือว่าเป็นแค่เบาหวานอย่างเดียว
อ๋อมันก็เบาหวานความดันไขมันเนี่ยมันจะมาพร้อมกันแต่ความดันกับไขมันเนี่ยคุมได้แล้วคือ
ค่ะ อืม
ปกติแล้ว
ปกติแล้ว ค่ะ
มีอยู่ ป้าว่าถ้าวันนั้นไม่ทานสับปะรดนั้นไม่ถึง150คงจะเกือบปกติอ่ะ
อ๋อ เป็นเพราะสับปะรดทานไปกี่ชิ้นคะเนี่ย
โอ้โหป้าทานเยอะไอ้ 2-3 ชิ้นมันไม่พอยาไส้
อ๋อ
ทานเพื่อให้ท้องไม่ผูกเนี่ยถ้าทานน้อยมันไม่ได้ผลนะ
ค่ะเข้าใจเนอะบางทีเราป่วยเราก็อยากกินนู่นกินนี่เนาะ
ใช่ใช่
ฝนว่ากินได้นานๆกินทีเนาะแล้วก็มา balance กับวันอื่นเอา
ใช่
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 ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหบางคนเคยมีลูกค้าเหมือนกันค่ะว่าเอ้ยกินเห็ดหลินจือแล้วมันสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ไปซัดเค้กเลยไม่ได้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อาหารต้องคุมอยู่เสมอ
ไม่ได้เนาะ อือหือ
ถึงเราจะกินหลินจงหลินจือฉีดยาอะไรอย่างนี้ก็ต้องคุมอ่ะ ต้องคุมอาหาร
ใช่
ไม่งั้นไม่ได้ผลหรอก
อือหือ คุณป้าอายุเท่าไหร่ละคะเนี่ย
72
72แล้วหน้าตายังสดใสอยู่เลยนอกจากกินอาหารเสริมแล้วนอกจากไปหาคุณหมอแล้วคุณป้ามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
หนึ่ง กินอาหารให้ตรงเวลา
กินอาหารให้ตรงเวลา
สอง นอนให้เป็นเวลา
นอนให้เป็นเวลาอือฮึ
แล้วก็ ป้าจะออกกำลังกายโดยการแกว่งแขน วันหนึ่งก็ประมาณ
อืม
น้อยสุดก็200ครั้งแต่วันหนึ่งจะเอาให้ได้300ครั้ง
โห
สุขภาพมันจะดีขึ้นนะ
แกว่งครั้งละเหรอคะหรือว่าทั้งวัน
ไม่ทั้งวันสูว่าเราแกว่งแล้วเหนื่อยเราก็หยุดก่อนกลางวันมาแกว่งใหม่ตอนเย็นมาแกว่งใหม่
อือฮึ อืม ก็คือประมาณหนึ่งวันเนี่ยจะให้ได้ประมาณอยู่ที่200ถึง300ครั้ง
ใช่
ก็คือเดินแล้วก็แกว่งแขน
เดินเดิน
อืม
แต่งาน
นี่ฝนอยากให้คุณป้าเนี่ยค่ะแชร์ความรู้สึกที่มีต่อเห็ดหลินจือแล้วก็ เผื่อทุกคนนะคะทางบ้านที่เขาสนใจอยากจะทานเห็ดหลินจือแต่ว่ายังเอ๊ะหนึ่งยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่ากลัวที่จะเฮ้ยเราป่วยแล้วเราจะกินเห็ดหลินจือแดงเนี่ยได้ไหมอยากให้คุณป้าเชิญชวนกับผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็ใครถ้า เผื่อว่า รู้ตัวว่าสุขภาพไม่ค่อยดีไม่สดชื่น
ค่ะ
ก็ให้ทาน เห็ดหลินจือแดงตัวนี้ ทานแล้วก็ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
เป็นอันตรายไหมคะ
อะไรอ๋อ
ทานแล้วมันเป็นอันตราย
ไม่ป้าคิดว่าไม่มีอันตรายหรอกเพราะเวลาเราทานแล้วเราก็ดื่มน้ำเยอะๆมันจะได้ ไม่ไปตกค้างตามตับตามไตใช่ไหม
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะคะคือเห็ดหลินจืออย่างเงี้ยค่ะมีหลายยี่ห้อมากแล้วก็แต่ละยี่ห้อเนี่ยแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะเราทานติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยจะไปสะสมในไตอยู่แล้วเพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเหมือนขับของเสียหรือว่า
อืม ฮะ
อะไรที่เราทานเข้าไปจะผ่านไตก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาคุณหมอก็แล้วแต่ แต่ว่าเห็ดหลินจือของเราตัวนี้โทษนะคะ เห็ดหลินจือของเราตัวนี้ค่ะ แคปซูลของเราเนี่ยจะทำมาจากเจลาตินนะคะ ชนิดเดียวกับของปีโป้อะค่ะ คือหนึ่งสรรพคุณของเขาก็คือทานเข้าไปเนี่ยจะไม่ไปสะสมในไต เพราะลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่
อ่า
80% เลยนะคะคุณป้า
อืม
จะเป็นผู้ป่วย
อืม
ทานแล้วเนี่ย เมื่อเวลาทานเป็นระยะยาวเนี่ยก็คือจะไม่ไปสะสมในไตก็จะไม่เป็นโรคไตเพิ่มมากขึ้นอีก
ใช่ใช่
ใช่ คือตัวเนี้ยตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะบำรุงร่างกายจริงๆ แล้วก็ทานเป็นระยะยาว
อ่าใช่ ใช่ใช่อ่ะต้องทานไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
สุขภาพเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่ทานเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น
อือหือ
แข็งแรงขึ้น
ทำอะไรก็รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น
ใช่ใช่ไม่โอ้โหตอนยังไม่ทานนะโอ้ ไม่มีแรงเลยเดินไปตลาด เดินในตลาดก็จะล้มจะล้ม
อืม
แต่ต้องไป
หน้ามืดอืม
เดี๋ยวนี้สบาย
ใช่ก็คือจากคุณป้าทานวันละหนึ่งแคปซูลเนอะถ้าอีกหน่อยร่างกายแข็งแรงนะคะก็จากวันละหนึ่งแคปซูลเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น วันเว้นวันก็ได้
ไม่อยากเว้น
ไม่อยากเว้น <laughs> คนไข้ไม่อยากเว้นนะคะ
<laughs> ไม่อยากเว้น
เคยมีลูกค้าถามฝนเหมือนกันว่าทานไปวันเอ่ยทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยอีกหน่อยอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกร่างกายดีขึ้นอย่างเงี้ย อาทิตย์ละเม็ดฝนบอกโอ้โหถ้าอาทิตย์ละเม็ดมันน้อยไป
โอ้ ย จะไปประหยัดทำไมเขาคงประหยัดอะ
อ๋อ
ป้า ถ้ามันดีแล้วก็ต้องทานไปเรื่อย
ค่ะอย่างมากสุดก็แค่วันเว้นวันหรือ2วันครั้งก็ยังดีนะคะเพราะว่าทำให้เหมือนแบบ สารนะคะมันยังคงอยู่
ๆใช
เว้นไป่นานๆสารไม่อยู่แล้วเราก็จะกลายเป็นดื้อยาด้วย
ใช่ ใช่ใช่
อืม ไม่ว่า
ป้าว่าจะทานไปเรื่อยๆแหละลูกก็โอเคถ้าแม่ มีความสุขสุขภาพดีเขาก็ซื้อให้
สุก ใช่ค่ะก็เหมือนเราทานพืชทานผักอะค่ะเนาะแต่แค่เขาสกัดลงมาให้อยู่ในแคปซูลแล้ว
ใช่ ใช่
ถ้าสมมติว่า500ประมาณ500มิลลิกรัมเนี่ยเราต้องทานเห็ดไม่รู้จะกี่ดอกกว่าจะได้ 500 มิลลิกรัม่
ใช่ใช่ ใช
นะคะโอเค
อืม
วันนี้ฝนก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าอุษามากๆเลยที่
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มาให้ความรู้มาให้เยี่ยมชมที่บ้านแล้วก็ให้มาถามไถ่ถึงอาการนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้ามีโอกาสอีกเดี๋ยวจะกลับมาเยี่ยมชมอีกนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ